Enemy blood.
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนยังไม่เป็นไรลูกยังไม่เป็นไรไม่ได้ก็ถอยออกมาลูกไม่ได้ก็ถอยออกมาไม่ได้ก็ถอยมาถอยมาเลยถอยมาเลยลูกถอยมาเลยถอยมาเลยลูกถอยมา
Your team destroyed a tower.
เลยถอยมาเลย ดวงเกอร์สวัสดีลูกถอยมาเลยถอยมาเลยลูกเล่นเกมรับไปก่อนลูกเล่นเกมรับไปก่อนเล่นรับไปก่อนเล่นรับไปก่อนลูก
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ถอยมาก่อนอ่าแล้วเห็นไหมลูก
An enemy has been defeated.
เนี่ย เราโดนเราโดนเขากระทำไปสิบตัวเราได้คืนมาหนึ่งอยู่ที่มุมมองนะลูกบางคนบอกว่าอุ๊ยเพิ่งฆ่าได้ตัวเดียวแต่แม่ใช้คำพูดว่าฆ่าได้ตั้งหนึ่งตัวแล้วลูกตัวที่สอง สาม สี่จะกำลังจะมาลูกนะคะมันอยู่ที่มุมมองลูกกระชากมาได้ลูกกระชากมาได้
An enemy has been defeated.
ลูกเห็นลูกกำลังมาลูกเห็นไหมเห็นลูกกำลังมาลูกกำลังมากำลังมาลูกกำลังมาเพนมาลูกเพนมาข้างหลัง
Enemy dominating.
อืม
An ally has been defeated.
thank you
Enemy double kill.
เดี๋ยวแม่ต้องขอเล็งเพนเป็นพิเศษหน่อยละลูกบันนี่เหรอลูกถ้ายังไม่สำเร็จมันก็เท่านั้นนะแม่
Your tower has been destroyed.
หมายคือยังไงนะลูก ถ้ายังไม่สำเร็จก็เท่านั้นลูกจะมีความสุขแค่ตอน สำเร็จเหรอลูก
Your team has destroyed a tower.
ลูกจะมีความสุขแค่ตอนสำเร็จเหรอไม่สำเร็จก็มีความสุขได้ลูกนะ
An ally has been defeated.
อ่ะลูกขาตั้งใหม่ลูกตั้งใหม่ไม่เป็นไรลูกตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่ดี
An enemy has been defeated.
มากลูกเก่งมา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 กลูกเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากใจเย็นนะลูกนะสวยค่ะมาลูกมาตั้งกันใหม่ลูกมาตั้งกันใหม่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 โอเคไม่ออกแข็งก่อนดีกว่าลูกถ้าแม่ตะโกนว่าเพนลูกลูกลูกถ้าแม่ตะโกนว่าเพนลูกเอาเพนก่อนเลยนะโอเคนะอืมข้างบนคลิปเข้าลูกสิบเจ็ดวิไปเราจะไปเอา dark กันลูกเราจะไปเอา dark กัน
Information is key. An ally has been defeated.
อืม
Not over yet.
แน่ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเขาไปเอา dark ลูกเขาไปเอา dark เขาไปเอา dark เขาไปเอา dark นะเขาไปเอา dark เขาไปเอา dark อ้าวเอาเขาอยู่ฟ้าลูกเขาอยู่ฟ้าเขาอยู่ฟ้าลูกแล้วเลือดเขาน้อยด้วยเลือดเขาน้อยด้วยแต่จับไม่ได้เพราะเพนจะโดดเข้ามาลูกเพนจะโดดเข้ามาอ่ะดีลูกดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรลูกแม่ขายตัวเองหน่อยเพิ่งมาดูครั้งแรกแม่เป็นสตรีมเมอร์ที่สวยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ <laughs> สวัสดีครับลูกสวัสดีค่ะ ชินเจ้าค่ะลูกชินเจ้าค่ะ นะลูกไม่มีเหตุผลอื่นแล้วที่ลูกไม่มีเหตุผลอะไรเพิ่มเติมแล้วที่ลูกจะไม่ดูช่องนี้ลูกอืมแค่นี้เลยลูกแค่นี้เลย ลูกขาแม่ดูเพนอยู่นะลูกแม่แม่แม่อยู่แม่ดูเพนอยู่ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวเพนอีกแล้วลูก
An ally has been defeated.
เอ้าแม่มา
Enemy legendary.
แม่แม่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มารีลูกแม่มารีอันนี้แม่มารีอยู่ลูกแม่มารีอยู่ แม่มารีอยู่แม่มารีอยู่ลูกแม่มารีอยู่ แม่มารีอยู่ลูกแม่มารีอยู่ลูกลูกต้องใจเย็นๆนะลูกเราตอนนี้เราเราบวกเราบวกกับเขาไม่ได้แล้วเราต้องรอแบบรอเขาเขามาแล้วก็สวนกลับทีเดียวลูกต้องเป็นประมาณนี้แล้ว
Your tower has been destroyed.
โอเคโอเคลูกโอ
You have defeated an enemy.
เค ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ลูกประมาณนี้ประมาณนี้ นั่นแหละประมาณนี้ลูกประมาณนี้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  ประมาณนี้ประมาณนี้ลูกประมาณนี้
Heroes can't stop me from leading the team to victory.
ประมาณนี้ลูกประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ลูก เขาเดี๋ยวเขาจะเริ่มประมาทแล้วลูกเขาจะประมาทแล้วตอนนี้เขาเริ่มได้ใจแล้วจังหวะได้ใจนี่แหละจะเป็นจังหวะที่ที่แม่จะทำจะใช้ความประมาทนี้แหละทำให้เขาแพ้มาเพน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 นะถูกต้องลูกถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องลูกถูกต้องถูกต้องเพนเขาได้ใจลูกเพนเขาได้ใจไม่เป็นไรลูกเพนเขาได้ใจเดี๋ยวเขาจะโดนเรื่อยๆลูก เพราะตอนนี้แม่มองเพนคนเดียวเลยลูกตอนนี้แม่บอกเลยว่าเพนโดนหนักละเพนจะโดนหนักๆเลยลูกต่อไปนี้ แม่ใจะเย็นมากครับใช่ลูก ข้างล่างทำไปลูกข้างล่างทำไปนะข้างล่างทำไปลูก สวยงามลูกดึงดึงมาได้ไหม ข้างล่างทำไปลูกลูกขาห้าสิบสี่วิ Dark Slayer เกิดนะลูก carry ไปลูกแม่ดูอยู่ลูก carry แม่ดูอยู่นะ เตรียมเล่นเตรียมเล่น Dark Slayer นะลูก สวยงาม ติดครับแม่ สามสิบหกวิ Dark เกิดค่ะ ขึงไว้ก่อนนะลูก carry แม่ดูอยู่นะลูกนะ carry แม่ดูอยู่นะ ขึงไว้ก่อนลูกขึงไว้ก่อนนะขึงไว้ก่อนลูกเพนหายยี่สิบแปดวิ Dark มาลูกยี่สิบแปดวิอ้า เราโดนเพน
Has been defeated.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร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 ไม่ได้ก็ถอยออกมาลูกไม่ได้ก็ถอยออกมา ตัดเลือดแล้ว อือหือสิบห้าวินะลูกนะสิบห้าวิค่ะลูก สิบห้าวินะลูกนะ thank you หกวิลูกเขาเล่น Dark แน่ๆเขาเล่น Dark แน่ๆเขาเล่น Dark แน่ๆเราจะกวนๆเขาให้เขาไม่ให้เขาแบบ เราจะกวนๆเขาอะลูกให้เขาแบบว่าเล่นดีหรือไม่เล่นทำให้เขาลังเลนิดนึงลูกแต่ไม่ไม่ไม่ตุยนะเราจะไม่ตุยนะเราจะไม่ตุยนะลูก เราจะไม่ตุยนะอยากได้อะไรให้เขาไปก่อนว้ายลูกดำสวัสดีลูกลูกดำสวัสดีค่ะ ลูกดำสวัสดีลูกดำเล่นไหมลูก เล่นไหมลูก ลูกดามเพนแรงจริงใช่ใช่ลูกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเพนแม่จัดการเองลูก แม่บอกแล้วว่าเดี๋ยวแม่จัดการเพนเอง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว แม่ขอแม่แม่บอลลูนเห็นแล้วลูกเห็นแล้วลูกดำขอบคุณลูกเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่จุ๊บทีเดียวลูกเดี๋ยวแม่จุ๊บทีเดียว เล่นไหมลูกลูกดำเล่นไหมถ้าว่างก็เล่นครับอ่าได้ได้ได้เล่นจะเล่นบอกนะจะเล่นบอกนะลูกเพนมาลูกเพนมาเพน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 
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
The enemy Dark Slayer has been summoned.
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
Our base tower is under attack.
Enemy ultimate. You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
Our base is under attack.
Shut down.
เอาอยู่ลูกเอาอยู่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 ลูกเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ อย่าเพิ่งท้อลูกอย่าเพิ่งท้อยังยังไม่แพ้ลูกยังไม่แพ้ไม่ขึ้น defeat เท่ากับเราเรายังไม่แพ้ลูกแม่ไม่ยอมนะแม่ยังไม่ยอมลูกแม่ยังไม่ยอมถ้าแม่ยังไม่ยอมคนในทีมแม่ก็ต้องไม่ยอมลูกโอเคนะลูกนะเพราะว่าเราคือทีมเดียวกันลูกนะคะถ้าแม่ยังไม่ถอดใจเราก็คือเรายังไม่แพ้ด้วยกันนะลูกชนะเราชนะด้วยกันแพ้เราจะแพ้ด้วยกันลูกนะนะลูกอย่าเพิ่งถอดใจลูกนะจะไม่มีใครถอดใจแม้แต่คนเดียวนะเราจะชนะไปด้วยกันเราจะแพ้ไปด้วยกันลูกนะคะ ลูกเอิญสวัสดีลูกลูกเอิญมาแล้วเหรอลูกเอิญสวัสดีนะคะลูกลูกดามถ้าถ้าถ้าเล่นลงชื่อเลยนะลูกไปลงชื่อเลยลูกจะได้รู้ว่าลูกลูกจะเล่น บอลลูน บอลลูนนี่มันมันมันถึงพันไหมถึงพันปะ ถึงพันบาทไหมลูกถ้าถึงพันเล่นเล่นทั้ง stream ไปเลยลูก ไม่เห็นเพนนะแม่ยังไม่เห็นเพน แม่ยังไม่เห็นเพนแม่ยังไม่เห็นเพนแม่ยังไม่เห็นเพน อย่าถอดใจลูกอย่าถอดใจ รู้ไหมลูกว่าทำไมถึงไม่อยากถึงแม่ถึงไม่ยอมให้ถอดใจเพราะลูกคิดดูว่าแค่เกมอ่ะลูกแค่เกมแค่เรื่องเกมเนี่ยมันลูกยังยอมแพ้ง่ายๆเลยแล้วชีวิตจริงลูกจะไปลูกจะไปสู้อะไรได้ลูกถูกป่ะ ไม่ถอดใจกันตั้งแต่หัวหน้าด่าแล้วเหรอลูกเพนมาลูก ลงชื่อที่ไหนคะแม่ในกลุ่ม supporter ค่ะในกลุ่ม supporter ลูก สวยงามลูกสวยงามมาแล้วเราเริ่มมาแล้วลูกเราเรามาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้วลูกเรามาลูกเขาเขาพลาดแล้วเขาพลาดแล้วลูกเรามีเรามีรถอยู่หนึ่งคันไปค่ะไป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 เรามีรถอยู่หนึ่งคันลูกเรามีรถอยู่หนึ่งคันไปไปไปเรามีรถอยู่หนึ่งคันไปเลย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 แครี่แม่ดูอยู่นะลูกไม่ต้องกลัวเพนไม่ต้องกลัวเพนลูกไม่ต้องกลัวเพน ลูกไม่ต้องระวังไม่ต้องระวังเพนลูกโฟกัสป้อมไปโฟกัสป้อมไปลูกโฟกัสป้อมไปโฟกัสป้อมไปลูกโฟกัสป้อมไป
Destroyed a tower.
โฟกัสป้อมไปโฟกัสป้อมไปลูกมีรถอีกคันนึงมีรถ
An enemy has been defeated.
ลูกเอ่อ Dark Slayer ลูก Dark Slayer Dark God Slayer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  นะ เอ่อขอ ไม่ทันไม่ทันเอาไปเลยลูกเอาไปเลยอุ้ยขอบคุณ love you ลูกน้ำขอบคุณค่ะ ไม่ไม่ไม่ทันนะลูกได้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 ละโอเค ยี่สิบสองวิคู่ Dark Slayer นะ God Slayer นะ
Time to gather some intel.
ไม่อยู่ไม่มีคนอยู่ลูกไม่มีคนอยู่ โอเค ไม่ต้องกลัวลูกเดี๋ยวแม่ดูเพนเองแม่มองเพนอยู่แม่มองเพนอยู่ ไม่มีไม่มี
In esports, there is no
สาม สอง อ่าข้างล่างหนึ่ง อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะคีล่าอย่าตุยนะลูกลูกอย่าตุยนะถ้าลูกตุยพลิกเลยนะ ถ้าตุยช็อตที่เราทำมาทั้งหมดจะพลิกทันทีลูก อืม คีล่าเคลียร์ carry เคลียร์กลางให้แม่หน่อยลูก ออกไปเลยลูกออกไปเคลียร์เลยออกไปเคลียร์เลยลูกออกไปเคลียร์เลย ออกไปเคลียร์เลยลูกเป็นตัวล่อเลย ข้างล่างตัวหนึ่งคิวกอดไปดีมากลูกดีมากดีมากดีมากคิวกอดลงไปลูกคิวกอดอย่าเพิ่งเปิดนะลูกอย่าเพิ่งเปิดจนกว่าคิวกอดจะเดินกลับมาอย่าอย่าเปิดนะอย่าเปิดอย่าเล่นนิ่งๆไว้ลูกนิ่งไว้เรามีเวลาทั้งคืนลูกนิ่งไว้ลูก
Doesn't rule out the possibility
นิ่งไว้ นิ่งไว้นิ่งไว้
exceptional performance.
นิ่งไว้ลูก นิ่งไว้ นิ่งไว้ คิวกอดมาแวะเคลียร์กลางลูกนิ่งไว้ อ่าโอเคโอเคโอเคคิวกอดระวังล่างนะ นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่ง ไว้ก่อน
There are no useless heroes,
ลูก เดี๋ยวนะ
only ineffective tactics.
ไม่อยู่ไม่อยู่ข้างบนข้างบนไม่อยู่ลูกข้างบนไม่อยู่ข้างบนไม่อยู่แปลว่าอยู่พุ่มซ้ายมือแปลว่าอยู่พุ่มซ้ายมือแปลว่าอยู่พุ่มซ้ายมือลูกนั่นแหละพุ่มนั่นแหละพุ่มนั่นแหละพุ่มนั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง ไปพุ่มนี้แม่ดักอยู่แม่เช็คอยู่แม่แม่เช็คอยู่
Situation and choosing the right
แม่เช็คอยู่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 แม่เช็คพุ่มนี้อยู่แม่เช็คอยู่ไม่รู้ลูกไม่รู้ พุ่มนี้แม่รู้ลูกพุ่มนี้แม่รู้รู้นี่อยู่นี่ลูกรู้รู้ลูกรู้รู้รู้ รู้ค่ะลูกรู้รู้รู้ ทีข้างบนเอ้ยลูกเตรียมเล่นนะเดี๋ยวเขาจะไปโผล่เตรียมเล่นนะอ้าวเอาเลยเอาเลยอันนี้เอาเลยลูกเอาเลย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 เอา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 นั่นแหละนั่นแหละลูกนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ประมาทหรอเปิด dark ค่ะเปิดเลยลูกเปิดเลยเปิดเลยเปิดไปลูกเปิดไปเปิดไปเจ็ดหกห้าสี่เปิดไปลูกเปิดไปสามสองเปิดไปลูกเปิดไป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  ตีไปลูกตีไปตีไป นั่นแหละนั่นแหละลูกนั่นแหละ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 ลูกนั่นแหละ นั่นแหละลูกนั่นแหละ
Current version.
โอเค จะรีรีลูกจะรีรีแต่รอเล่นพร้อมก๊อตนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบช้าๆรอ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 นะรอ รอ รอลูก carry อยู่ด้วยกันลูกรอ มาแล้วอย่าอย่าไม่ต้องไปตัดนะไม่ต้องไปไม่ต้องไปตัดคลิปกลางนะอย่าเพิ่งตัดนะอย่าเพิ่งตัดนะอย่าเพิ่งตัดนะอย่าเพิ่งรอ รอคีล่าทำมาข้างบนเต็มเล่นลูก ลูกต้องยิงแล้วล่ะถ้าลูกออกขนาดนี้ลูกต้องยิงแล้วลูกไปเลยไปเลยลูกไปเลยไปเลยไปค่ะ
Some are born for the arena.
ดูอยู่นะลูก carry ไม่ดูอยู่ลูก carry ไม่ดูอยู่ค่ะไม่ดูอยู่ carry ไม่ดูอยู่ไม่ดูอยู่ลูก carry ไม่ดูอยู่ไม่ดูอยู่ลูกเล่นล่าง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 มาลูกเล่นล่างมา ดูอยู่ลูก carry ไม่ดูอยู่ไม่ดูอยู่ไม่ดูอยู่ลูกไม่ดูอยู่ไม่ดูอยู่ไม่ดูอยู่ลูกไม่ดูอยู่ เตรียมเตรียมดูอยู่ลูกเพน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 หาหมอลูกหาหมอแป๊บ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  ใครที่ ปรามาสแม่เอาไว้ช่วงแรกบ้างอยู่ไหนคะอยู่ไหนกันหมดคะลูก